สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่อง Nana lifestyle อีกแล้วเด้อค่ะ ค่ะพบกับช่อง Nana lifestyle มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง อีพาพี่น้องเอามักแตงไปให้เป็ดอะค่ะมักแตงมันบ่งาม ก็เลยว่า เลือกหน่วยบ่งามไปให้เป็ดอะค่ะ ไปให้เป็ดกินเพื่อ จัดการกับอาหารที่บ่ค่อย <laughs> มันมันบ่งามค่ะพี่น้องมักแตงบ่งาม ก็เลยเอาไปให้เป็ดเบิ่งค่ะ ค่ะ ไป เอาไปไปให้เป็ดกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอด เล้าเป็ดแล้วนะคะ เป็ดซอกตึกค่ะพี่น้อง มาฮอดเป็ดซอกตึกเขาแล้ว ค่ะ มีนกพิราบมากวนพร้อมค่ะพี่น้อง จักนกพิราบจักนกกระจอกค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวนำโลกมาห้าเป็ดเห่า นกพิราบนี่แหละค่ะ พูน มารอกินอาหารค่ะพี่น้อง เวลา เอาอาหารมาให้ ก็ต้องยืนเฝ้าค่ะ บ่เฝ้าบ่ได้ค่ะ ค่ะ เราก็มาให้อาหารเป็ดกันเลยเนาะ โอ้บ่แม่นให้อาหารค่ะ พี่น้อง ให้มักแตงค่ะ เนี่ยค่ะมักแตงบ่งาม เนี่ยค่ะมีแต่หน่วยบ่งามมักแตงนะ หน่วยซะเนี่ยค่ะพี่น้อง บ่ค่อยงามค่ะ มีแต่หน่วยแบบเนี้ย ซื้อมาแล้ว หน่วยบ่งามก็เลยเลือกมาให้เป็ดเลยค่ะ ลืมเอามีดมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โยนให้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าท้ายางไปมันอีแตกตื่นค่ะ ก็เลยโยนให้เอา อุ๊ย พี่น้องมาให้ซอยกันเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นมักแตงอีกินดีอยู่ค่ะพี่น้อง เอ้าเอ้า ไล่กันมาแล้ว ห้ามไล่จิกกัน อุ๊ย น้ำในกะละมังนี่ก็เปลี่ยนซุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง เปลี่ยนซุมื้ออยู่ บ่แม่นว่าบ่ได้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนกระดำคือเก่าค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เขาได้ยังกินเขาก็อีมาโยนลงนี่ล่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ได้แม่ยังเพิ่นก็มากินใส่ในน้ำนี่แหละค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เป็ดเราก็ กำลังกินอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะถ้ามีเศษผักหรือเศษอาหารเราก็มาเอามาให้ซะนี้นี่แหละค่ะพี่น้องเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบง่ายๆค่ะ มีเศษข้าว มีเศษผักซะนี่ก็เราก็เอามาให้ค่ะ เลี้ยงสไตล์บ้านๆเลี้ยงปล่อยบ้านๆค่ะพี่น้อง ค่ะตอนนี้เราก็ให้มักแตงเสร็จแล้วเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ ฝาก เพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ละค่ะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามให้แน่ ค่ะคลิปนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ